มันให้ระดับด้านหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่อ่ะกูเอาหน้าอกสะบึ้มเลยอ่ะ โอ้
<laughs>
จัดเต็ม บอกคำเดียว
กูชอบนะกูชอบ
สร้างเสร็จแล้ว จะมาดูนมกันครับ สวัสดีกับ ทั้ง live stream 2,000 คนด้วยนะครับโอ้ย
โอ้ย
อ๋อ
โอ้โห โคตรเยอะเลย
<laughs> ถ้าพี่รู้วิธีฟาร์มเวลบอกผมพี่ก่อนผมฟาร์มไม่เป็น แล้วก็สนุกดีนะผมว่า
นะ
แต่ผมเลือกไม่เป็น
เกมนี้เหรอ
ใช่
ต่อเดินเดินแล้วเนี่ยมั่วมั่วหาได้
<laughs> ได้เลยพี่
โอ้พี่เดินมั่วเนี่ยเดินมั่วหา quest เอา